ทองคำฟิวเจอร์และทองสปอตกลับมายืนเหนือระดับ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ การเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ที่ต่ำกว่าคาดการณ์เป็นสาเหตุหลักทำให้ราคาทองได้รับการสนับสนุนและเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยอารมณ์แต่มีเหตุผลที่แท้จริงและเป็นที่สำคัญมาดูกันว่าเหตุใดเหตุไรที่ทำให้ราคาทองฟิวเจอร์เพิ่มขึ้นอย่างนี้ ราคาทองสปอตลดลง สิบเจ็ดจุดหกเก้า ดอลลาร์ หรือ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ลงถึงระดับ สี่พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ดอลลาร์ต่อออนซ์แต่สัญญาทองคำตลาดโตแม็กซ์สหรัฐกำหนดส่งมอบเดือนธันวาคมกลับเพิ่มขึ้น สามจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเพราะดัชนี CPI ที่ต่ำกว่าคาดการณ์ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด มีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่สนับสนุนการลงทุนในทองคำแต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเห็นแค่ผลลัพธ์เท่านั้นมีเหตุผลที่อยู่ในหลังของการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำและเราไม่ควรพลาดการศึกษาเพื่อเข้าใจเหตุผลที่ทำให้ราคาทองเพิ่มขึ้นอย่างนี้ และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณควรรู้ทองคำได้แรงหนุนจากการลดค่าเหรียญดอลลาร์นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายและการเข้าซื้อทองคำของธนาคารกลางทำให้ราคาทองคำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีนี้ราคาทองคำได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และให้ผลตอบแทนมากกว่าการลงทุนในหุ้นบิตคอยน์น้ำมันและดอลลาร์สหรัฐ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเห็นแค่ผลลัพธ์เท่านั้นการเพิ่มขึ้นนี้เกิดจากการเข้าซื้อทองคำของธนาคารกลางและการเพิ่มขึ้นของอุปสงค์ในกองทุน อี ที เอฟ ทองคำรวมถึงความกังวลต่อความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจและด้านภูมิรัฐศาสตร์ทำให้ทองคำเป็นอันเป็นการลงทุนที่มีความปลอดภัยมากขึ้น แต่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณควรรู้การเปลี่ยนแปลงราคาทองคำไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่วันเดียวมันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องและมีเหตุผลที่แท้จริงถ้าคุณสนใจในการลงทุนในทองคำหรือต้องการเข้าใจเหตุผลที่ทำให้ราคาทองเพิ่มขึ้นอย่างนี้คุณควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและติดตามข่าวสารล่าสุด อย่าพลาดการศึกษาเพื่อเข้าใจเหตุผลที่ทำให้ราคาทองเพิ่มขึ้นการเข้าใจเหตุผลที่ทำให้ราคาทองเพิ่มขึ้นอย่างนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำอย่างลึกซึ้งทำให้คุณสามารถตัดสินใจลงทุนอย่างถูกต้องและปลอดภัย และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เพิ่มเติมการลงทุนในทองคำเป็นการลงทุนที่มีความปลอดภัยมากขึ้นในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนทองคำเป็นที่ซื้อขายที่มีความยืดหยุ่นและสามารถเป็นอันที่ช่วยเหลือในการปกป้องการลงทุนของคุณ คุณคิดอย่างไรกับการลงทุนในทองคำคุณคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่ดีหรือไม่คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงราคาทองคำในช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการลงทุนในทองคำหรือไม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในทองคำในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในทองคำเป็นอันที่ช่วยเหลือในการปกป้องการลงทุนของคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในทองคำเป็นอันที่มีความปลอดภัยมากขึ้นมีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในทองคำเป็นอันที่มีความยืดหยุ่นมีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในทอง สังคำเป็นอันที่มีความเหมาะสมสำหรับคุณ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในทองคำเป็นอันที่มีความเหมาะสมสำหรับคุณในช่วงนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในทองคำเป็นอันที่มีความเหมาะสมสำหรับคุณในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในทองคำเป็นอันที่มีความเหมาะสมสำหรับคุณในช่วงนี้ในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน มีความคิดเห็นอย่างไรกับการลงทุนในทองคำเป็นอันที่มีความเหมาะสมสำหรับคุณในช่วงนี้ในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน และมีความเหมาะสมสำหรับคุณในช่วงนี้ในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน มีความคิดเอ เห็นอย่างไรกับการลงทุนในทองคำเป็นอันที่มีความเหมาะสมสำหรับคุณในช่วงนี้ในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน และมีความเหมาะสมสำหรับคุณในช่วงนี้ในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน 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 และมีความเหมาะสมสำหรับคุณในช่วงนี้ในช่วงเศรษฐ